หากล้มตัวลงนอนแล้ว แต่ยังนอนเหมือนนอนไม่หลับ หากคุณมีอาการนี้ลองฟังเรื่องราวแบบนี้ดูบ้างนะครับผมณค่ำคืนที่ร่างหลับแต่หัวใจไม่เคยได้นอนเธอนอนหลับมาทุกคืน แต่ทำไมยังรู้สึกเหมือนไม่เคยนอนเลยสักวัน เธอคนนั้นชื่อวรินทรอายุ 42 ปีอาชีพเป็นหัวหน้าฝ่ายการเงินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ภายนอกเธอดูปกติแต่ข้างในคือนรกส่วนตัวที่ไม่มีใครมองเห็น หมอ หนูหลับตาทุกคืน แต่ใจมันไม่เคยหยุดเลยค่ะ มันวิ่งวนวนวนคิดถึงแต่เรื่องงานคิดเรื่องแม่ คิดถึงเรื่องแฟนที่เคยนอกใจ แล้วมันก็เผลอโกรธโกรธที่ตัวเองยังไม่ให้อภัยเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอพยายามแล้ว แล้วเธอก็พยายามพูดด้วยรอยยิ้มแต่เสียงเธอสั่น หนูไม่ได้อยากตุยหรอกนะคะ แต่หนูแค่อยากหลับไปเฉยๆสักคืน หมอแม็กเงียบไปสักพักห้องรักษาของหมอแม็กมีเพียงแสงตะเกียงอ่อนๆ เสียงพัดลมเบาๆ และกลิ่นหอมของดอกพุดซ้อนที่ลอยมาแบบไม่รู้ที่มา เขาให้เธอนั่งนิ่งสูดกลิ่นสมุนไพรในขวดเล็ก จากนั้นวางมือลงเบาๆที่บ่าซ้ายของเธอ คุณไม่ได้ป่วย คุณแค่สะสมเรื่องที่ไม่มีใครฟัง ผ่านไปเพียง 17 นาที เธอน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอฝัน แม้จะยังตื่นอยู่ ในฝันนั้น เธอยังเป็นเด็กที่ยืนรอแม่กลับบ้าน แม่ที่ไม่มีวันกลับมา เพราะติดเวร ICU แบบไม่มีวันหยุด แม่อยู่ที่โรงพยาบาลจนวันสุดท้าย แล้วหนูก็กลายเป็นแม่ซ้ำรอยเดิม หมอแม็กเอื้อมไปแตะจุดหยินถังระหว่างคิ้วของเธอเบาๆ และกระซิบด้วยเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินจากหมอคนไหนมาก่อน คุณไม่ต้องรับบทของแม่คนเดิมอีกแล้ว คุณมีสิทธิ์เป็นตัวเองและพักเสียที คืนนั้นเธอหลับไปในห้องนั้นโดยไม่ต้องใช้ยาอะไร ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ ไม่มีหมอน memory foam มีแค่ตะเกียงสมุนไพรและความเข้าใจที่แท้จริง
ความรู้ผนวกท้ายคลิปและวิธีการของที่หมอแม็กใช้
เบื้องหลังของอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง คนที่นอนไม่หลับไม่ใช่เพราะว่าร่างกาย แต่เพราะสมองไม่ยอมปล่อย ใจไม่ยอมวาง เกิดจากภาวะ HPA Axis Activation สมองไตฮอร์โมนเครียดค้างอยู่ ตามหลักแพทย์จีนเรียกว่าพลังหัวใจตับไตร้อนแฝงทำให้คิดวนซึมเครียดแต่ออกไม่ได้ สมุนไพรที่ช่วยฟื้นคืนพลังการนอนพุดซ้อนช่วยกลิ่น เปิดพลังใจลึกชะล้างภาพจำสูตรตอนก่อนนอน รากบัวเย็นลึกล้างไฟในหัวใจดื่มเป็นซุปใส อินจันปรับสมดุลหยินหยางของใจใช้ร่วมกับพุดซ้อนในสูตรน้ำมันสมาธิ หยินถังอยู่บริเวณหน้าผากกลางหว่างคิ้วนวดวนๆแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายอย่างล้ำลึกเลยครับผม ถ้าคุณชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัวกดไลค์กดแชร์บันทึกไว้กันลืมแล้วพบกันใหม่ทุกในซีรีส์หน้านะครับผม